จากคุณนูรีครับนมัสการหลวงตาครับ ผม อยากทราบว่าหากพระปลิดชีพตนเองบาปหนักไหมครับ แล้วสมัยพุทธกาลมีบ้างไหมครับ
มีสมัยพุทธกาลจะไม่ได้ปลิดชีพตัวเองนะ ปลิดชีพตัวเองเนี่ยมันก็มีในตำรานะแต่ว่าการฆ่าตัวเองเนี่ยนะ มันก็เป็นบาปพระพุทธเจ้าก็ห้ามฆ่าไม่ใช่ฆ่าสัตว์มันก็ฆ่าคนน่ะนะ จริงไหมล่ะ นะ แหมขนาดเขาจนหิวข้าวเขายังไม่อยากฆ่าเลย นะก็จะไปฆ่าทำไมอ่ะ แต่เมื่อก่อนอ่ะเขาเพ่งอสุภะกันในเมืองเวสาลีอันนี้เป็นตำนานนะ ก็จ้างเณรเนี่ยฆ่าตัวเองไงเอาบาตรให้อย่างเงี้ยเณรรับจ้างฆ่า นะในพระไตรปิฎกนะในตำนานนะ จนพระพุทธเจ้า มาสอนอานาปานสตินี่แหละนะ พระอานนท์ก็ไปกราบทูลถามพระเจ้า มีอะไรที่ดีรัดอะไรง่ายๆไหมอย่างเงี้ยก็มีสิ อานาปานสติไง เนี่ยมันเป็นที่มาอยู่ มีอยู่แต่ถามว่าบาปไหมบาปแน่นอนนะ ทำไมต้องไปฆ่าล่ะนะ แต่สมัยหลวงตาบวชปี42 43เนี่ยก็มีพวกภาวนาแล้วไปผูกคอตายในถ้ำมีพระนะ เยอะด้วยเยอะๆนะหลายคนหลายคน นะพระกรรมฐานนี่จะเป็นอย่างเงี้ยนะเพราะไปหลงนิมิตเสียงมันสั่งให้ฆ่ามันอะไรอย่างเงี้ย นะ กรรมมีกรรมก็ต้องผูกคอตาย นะอย่าลืมนะผูกคอตายเนี่ยผูกฆ่าตัวตายเนี่ยต้องกลับมาฆ่าตัวตายอีกอย่างน้อย500 ชาตินะ มันเป็นกรรมไหมล่ะ จริงไหมล่ะ
หลวงตามันเป็นชีวิตเรามันก็บาปหนักอยู่แล้วครับหลวงตา
อ้าวฮะ มึงคิดว่าชีวิตมึงเหรอ ฮะ จริงไหม มึงจะตายทำไมมึงไม่เอาชีวิตมึงมาปฏิบัติเพื่อไม่ให้มันบรรลุมึงไปฆ่ามันทำไม นะกว่าพ่อแม่มึงจะเลี้ยงมาโตขนาดนี้เนาะ กินเป็ดหมดไปกี่คอกกินไก่หมดไปกี่คอกจริงไหมข้าวหมดไปกี่กระสอบ จริงไหม มันเรื่องอะไรอ่ะจริงไหม ขนาดกูเกิดมาแบบนี้กูยังไม่ฆ่านะกูอ่ะ นะจริงนะทำไมต้องฆ่าตัวเองด้วยเนาะ เราเอามาปฏิบัติธรรมเนี่ยถวายชีวิตแก่พระพุทธเจ้าไม่ประเสริฐเลิศเลอกว่าเลย เดินจงกรมให้มันตายคาทางจงกรมเห็นไหมทิศอันนั้นอ่ะ